อ่าพี่ฌอนจ๋าล่าสุดเหมือนมีข่าวว่าหลายๆคนอยากเป็นเมียเราอะไรอย่างงี้ในเน็ตใช่เออแฟนคลับในเน็ตอยากเป็นเมีย
<chuckles> อ๋อ <coughs>
ไม่เอา ติดคอเลย
ก็ดีใจนะครับ ขอบคุณมากครับ
เออ
ขอบคุณมาก ตัว ตัวผมไม่ค่อยทราบ จะ จะทราบจากการแท็กมาจากคนรอบตัวในเฟซบุ๊กของผม
ค่ะ เออเออ
หรือว่าคุณแม่จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าไป
ค่ะ
ไปทำธุรกรรมต่างๆ ก็จะมีคนเรียกว่าแม่สามี
เออ
เออ บอกว่า ก็ดูคนรอบข้างแม้กระทั่งคุณพลอยหรือว่าหลานเวลาก็ ก็มีการมาเล่าให้ฟัง ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องตลกดีครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากครับ
เออ
แต่ว่าผมก็ยังเหมือนเดิม อาจจะไม่ ไม่ได้ดีอะไรมากขนาดนั้น แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ ที่ทำมัน มันมาจากการที่ ที่ความจริงใจที่แสดงออกมากกว่า
เออ หลายคนบอกว่าเออเป็นคนกตัญญูอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่า
เรารู้ไหมคะว่าเป็น
เอ่อ จริงๆก็ <chuckles> ก็ดูแลคุณแม่ประมาณนี้อยู่แล้วครับ
อืม
เราถูกเลี้ยงมาจากผู้หญิงซะส่วนใหญ่ ฉะนั้นไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆก็จะพอจะใส่ใจค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็อย่างในการไปเที่ยวห้างที่ลงข้อความที่ เอ่อ วิธีการดูแลผู้หญิงเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องที่คุยกับคุณแม่มานะครับ
อืม
คุณแม่ก็บอกเออเราเป็นลูกผู้ชายที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะ
อืม
สำหรับการดูแลแม่ในเรื่องของเวลาเดินเหินอะไรเงี้ย จะสังเกตคุณแม่หรือว่าอะไรเงี้ย แกก็บอกว่าจริงๆเอาไปเขียนก็ดี เพื่อให้คนอื่นรู้สึกว่าบางทีเรา เรา เราอยู่กับคนที่เรารักจนอาจจะละเลยในสิ่งเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าจริงๆเราเป็นคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะคะพี่ฌอน
ถ้าผม ผมก็ ผมว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่แค่คุณแม่ เพื่อนร่วมงาน หรือคนที่เล่นละคร
อืม
หรือว่าคนที่ผมสนิทผมก็จะใส่ใจ ไม่ ไม่มีการแบ่งเพศอะไรอยู่แล้ว
อ่ากับฉายานี้พอได้ยินแล้วเขินไหมคะเมียสาธารณะอะไรอย่างเงี้ย
เออ <chuckles>
เออ
เขินนะครับ เขินกว่ามัน มันก็ทำตัวไม่ถูก แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีรู้สึกดีใจ
เออ
ผมว่าคนที่ดีใจกว่าน่าจะเป็นคนเป็นพ่อเป็นแม่ ที่เลี้ยงลูกมาแล้วคนเห็นคุณค่าตรงนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็เรา เราก็ดีใจที่ อย่างเรื่องตลกคือหลานไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็มีแม่ผู้ปกครองท่านหนึ่งขอ ขอถ่ายเขาบอกว่าน้า น้าของเด็กผู้หญิงคนนี้คือสามีแห่งชาติขอถ่ายหน่อยอะไรเงี้ย หลานเขาก็ไม่เข้าใจหรอกว่าคืออะไร แต่ว่าคุณแม่เขาก็มาเล่าให้ฟังก็ดีใจครับ ขอบคุณมากจริง
มีสาวๆก็เดินเข้ามาขายขนมจีบเยอะไหมคะ
ๆจริงๆผมเป็นคนเซนส์เรื่องนี้ค่อนข้างจะน้อยครับ มันดูไม่ออกว่าใครเข้ามาประเภทไหนด้วย ด้วยขอโทษนะครับ คือด้วยลักษณะงานที่ทำมันค่อนข้างจะแน่น ก็จะให้ความเป็นเพื่อนกับทุกคน ไม่มีการบ่ายเบี่ยง แต่ว่าก็ออกตัวไว้ก่อนว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลา ถ้าสมมติว่าทุกคนคิดว่าผมจีบเงี้ย เขาคงจะผิดหวังเพราะผมให้เวลาเขาน้อยมาก ตอนนี้อาจจะยังไม่ ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม
อืมกับโดย
ไม่ ไม่ ยังไม่มีครับพี่ ไม่ ยังไม่มี คืออย่างที่บอกครับ เรื่องบางทีมันชอบกันอะไรเงี้ย มันก็ต้องมีเรื่องของปัจจัยอื่นตามมา แล้วผมรู้สึกว่าตอนเนี้ย เอ่อ เวลาในการคุยโทรศัพท์มันไม่ ไม่มีจริงๆ และใครที่อยากมาคุยกับผมช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาคงต้องอยากคุยมากที่สุด เป็นช่วงโปรโมชั่นแรกอะไรเงี้ย ใช่ไหม แต่ว่า มันไม่มีอะครับ สี่ทุ่มผมเสร็จกองก็ต้องรีบอาบน้ำล้างเครื่องสำอางกว่าจะเสร็จอีกก็เที่ยงคืน ตีห้าต้องตื่น ไม่ ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่เขาจะเข้าใจได้ทุกอย่างขนาดนั้นในช่วงเวลานี้
ยังไม่มีใครเข้าตาเหรอคะหรือว่าไง
ไม่มีค่ะ
จริงๆไม่ได้เป็นคนเรื่องเยอะครับ แต่ไม่มีตัวเลือกให้เลือกมากกว่า
อ่ะ
<laughs> ด้วยเราทำงานอยู่แค่นี้ครับเจอแต่คนแค่นี้แล้วก็ ผมก็ไม่กล้าจีบใคร กลัวแห้วด้วยแล้วก็ <laughs> รู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมอย่างที่บอกนะครับก็เอาเวลาไปอยู่กับเพื่อนแล้วก็อยู่กับที่บ้านเพราะรู้สึกว่าเออตอนนี้ผมกับคุณแม่ค่อนข้างห่างกันเยอะทำงานหนักฉะนั้นเดือนนึงหยุดหนึ่งวันก็จะรีบพาแกไปกินข้าวดูหนัง
อยากอยู่กับเพื่อนๆมีไหมคะแก๊งสาวๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆด้วยกัน
ถ้าแก๊งก็ที่เห็นใน ไอ จี นะครับก็จะเป็นยิปซี
อ่า
เอ่อเจตพิพัฒน์สายป่านอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นแก๊งเล่นดนตรีกันมาก่อนก็จะ
อ่า
hang out กันเรื่อยๆ
มีเพื่อนๆหาสาวให้คุยไหมคะ
มีครับมีเขากลัวว่าผมจะเหงาอะไรเงี้ยก็มีบ้างครับแบบว่าแนะนำแต่เราจะบอกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ไม่จะคบใครเพียงแค่รูปโซเชียลหรือว่าคนนี้น่ารักนะอะไรเงี้ยผมจะรู้สึกว่าผมต้องเจอเขาบ่อยๆซึมซับนิสัยกันแล้วรู้สึกว่าถูกชะตาผมก็จะชัดเจนทันที
แล้วสเปคจริงๆเป็นไงคะ
เป็นคนไม่มีสเปคเลยครับคุณพี่ ไม่มีไม่มีสเปคว่าต้องหมวยขาวหรือว่าคมเข้มรู้สึกผมชอบคนที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วผมเจอเสน่ห์เขายังไงผมก็จะไม่ไปไหนแหละผมก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะมองเขาช่วยช่วยดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเป็นคนโลกอืมต้องเป็นคนโลกส่วนตัวสูงไหมคะเหมือนพี่ชอนก็โลกส่วนตัวสูง
ก็ถือว่าตอนนี้ไม่มี
ยังไงก็ได้ครับขอเขาเข้าใจผมก็พอเพราะบางวันผมก็โลกส่วนตัวสูงผมเกรงใจว่ากลัวเหมือนกันถ้าเขาจะติดมากไปกว่าผมเนี่ย บางทีเราอาจจะกลายเป็น <laughs> ไม่รู้ว่าจะคุยกันยังไงอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ขนาดนั้นครับเขาเป็นตัวของเขายังไงผม take care เขาได้ผมเป็นผู้ชายผมดูแลได้แล้ว
ประเด็นก็คือไม่ได้เลือกเยอะแต่แค่เราไม่พร้อมไม่มีเวลาให้เขาพอ
ใช่ใช่เราเวลามันผ่านไปเร็วอะครับกว่าจะได้เรียนรู้กว่าอะไรถ้ามันไม่แน่ใจจริงๆก็ไม่กล้าออกตัวแล้วก็ไม่กล้าอะไรมากเพราะว่ากว่าจะเจ็บกว่าจะฟื้นตัวมันก็ลำบากอะไรเงี้ยครับ
อืม นอกวงการในวงการระบุไหมคะ
อืม ไม่ครับได้หมดเลยนะครับผมไม่ใช่เป็นคนที่ฟรีแลนซ์หรืออะไรมากมายนะครับแต่ว่าเป็นคนไม่ให้อิสระกับความรักเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยกับการทำงานมากเพราะว่าอย่าไปตีเอ่อตีกรอบหรือว่ากำหนดกฎเกณฑ์กับความรักมากครับ
น้องเอสเธอร์ล่ะคะ
อะไรนะฮะ
มีสิทธิ์แบบ
เรา
พอได้ไหมหรือว่า
เอสเธอร์เป็นเด็กที่น่ารักมากนะครับผมด้วยด้วยความสนิทกันอยู่ทุกวันนี้แล้วเราก็ยังเรายังผมให้ความเป็นพี่ชายที่ดีกับน้องอย่างมากในการทำงานแล้วแต่ผมก็จะอยู่เป็นเพื่อนเขาคอยดูแลในหน้าหน้างานที่ทำได้ให้แบบไม่น่าเกลียดไม่ไม่ล้ำเส้นของผู้ปกครองเขาหรือผู้จัดการเขาน้องเป็นเด็กดีครับแต่ว่าน้องก็ยังเด็ก ผมก็ถึงพยายามจะไม่ไม่ไปยัดเยียดหรือว่าไปอะไรให้เขาให้ในทางความเป็นผู้ชายผู้หญิงมากเพราะน้องยังต้องโตอีกเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าการทำงานแน่นอนเราเป็นคู่จิ้นที่ดีเป็น partner ที่ดีกันครับ อืม
ถามถึงเรื่องพี่พลอยบ้างค่ะใกล้คลอดแล้วเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ ได้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยากมากในการตั้งชื่อเด็กนะครับ เพราะว่าโควต้าผมหมดไปตั้งแต่น้องเวลากับ
อ่า
กับคุณสามีคุณพลอยตอนนี้ก็จะเป็น part ของคุณอาหมอเจี๊ยบ
ค่ะ
แล้วก็คุณพลอยแล้วว่าจะตั้งอะไรกันก็อยากให้ให้ให้กำลังใจครับอีกไม่เกินสองเดือนนี้แล้วอีกไม่เกินสองเดือนนี้แล้วน้องน้องหลานชายก็จะออกมาแล้วผมว่าคงจะน่ารักเพราะดูจากภาพอัลตราซาวด์นะครับก็กระดูกยาวมาก
อืม
อาหมอเจี๊ยบบอกว่าน่าจะตัวสูงน่าจะสูงกว่าอาหมอเจี๊ยบอีกอะไรเงี้ยผมว่าเออดีแล้วดีแล้วครับ
ยังตื่นเต้นอยู่ไหมคะหัวน้ำหัว
เออครับช่วงนี้ผมเสียตังค์ไปกับเครื่องใช้เด็ก
เออ
Frozen นี่ผมเสียไปในบิลใบเสร็จเป็นหมื่นนะครับแล้วก็ไปสั่งชุดตัดเป็น Frozen ผู้ชาย เออเพราะว่าเดี๋ยวจะวันเกิดหลานวันที่สามตุลาแล้วแล้วก็รู้สึกว่าต้องเซอร์ไพรส์อะไรหลานสักหน่อยก็เลยไปตัดเป็นเอลซ่าไว้เดี๋ยวคงได้เห็นในไอจีอะไรนะครับ
ของขวัญรับขวัญไหม ของขวัญรับ
รับขวัญ
รับขวัญ
แล้วขวัญหลานหลานสาวครับเดี๋ยวหลานชายเดี๋ยวเขาจะไว้เกิดก่อนแล้วค่อยว่ากันแต่ก็เก็บเงินไว้แล้วแม่บอกเอาเงินจากหนังนี่แหละไปซื้อของให้หลานชายเขา
เหมือนเราเองก็อยากได้หลานชายมาตั้งแต่
เตรียม
ใช
แรกด้ว่ย
คือจริงๆผมรักทุกคนนะครับขอขอให้เป็นลูกคุณพลอยจะมากจะน้อยจะเพศอะไรผมรักหมดเพราะว่าเขาคือลูกของคนที่ผมรักแล้วก็แล้วผมรู้สึกว่าตั้งแต่เวลามาเนี่ยชีวิตผมก็ดีชีวิตหมออาจจะหมอเจี๊ยบหรือครอบครัวทั้งสองครอบครัวดีหมดเหมือนเด็กคนนี้เป็นเป็นสิ่งดีๆที่นำมาให้พวกเราเราก็เลยยิ่งรักเขามาก
อยากมีเป็นของตัวเองไหมคะ
ตอนนี้ปัญหาคือภรรยานะครับ <laughs> แต่การเลี้ยงลูกไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับผมอะไรเงี้ย
พี่ชอนเตรียมของขวัญรับขวัญหลานให้หรือยัง
เป็นพวกกำไรเงินกำไรทองครับ
อืม
อาจจะไม่ได้มีมูลค่ามากแต่จะมีการสักชื่อและคำสอนอะไรบางอย่างที่ที่ครอบครัวเราสอนกันมาตั้งแต่เด็กรวมถึงเวลาด้วยอะไรเงี้ยครับ